สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะครูพิมพ์เข้าใจค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องเรียนออนไลน์กันนะคะ แล้วก็วันนี้ครูพิมพ์มีทิปส์ก็คือเคล็ดลับดีๆ ทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ที่จะสามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ อย่างที่1นะคะก็คือ understand online learning practices and expectations แปลว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเขาคาดหวังอะไรจากน้องๆบ้างนะคะ อย่างเช่น ต้องการเวลาต้องการให้ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จ อย่างนี้เป็นต้น คือเราต้องรู้ว่าคุณครูของเราเนี่ยต้องการให้เราทำอะไรกับเรื่องของออนไลน์เรื่องนี้นะคะ อย่างที่2ค่ะก็คือ make sure นะคะว่าน้องๆเนี่ยมี reliable internet access แปลว่าจะต้องแน่ใจว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีค่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์นั้นเราต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเกิดว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงไม่พอหรือดีไม่พอ จะทำให้เรารู้สึกว่าเรียนไม่รู้เรื่องติดติดขัดขัดๆนะคะ ต้อง make sure ว่า you have reliable internet access นะคะ ต่อไปอย่างที่ 3 ค่ะ ก็คือ have a dedicated study space แปลว่าคุณจะต้องมีพื้นที่ในการเรียนที่คุณคิดว่าเหมาะสมแล้วนะคะ ว่าคุณต้องการจะเรียนในห้องนอน คุณต้องการจะเรียนที่ห้องรับแขก หรือคุณต้องการจะเรียนที่ใดก็ตามที่รู้สึกว่ามันเงียบแล้วก็มีสมาธินะคะ ต่อไปค่ะอย่างที่ 4 ก็คือ identify your learning objectives and goals แปลว่าน้องๆจะต้องคิดเจาะจงลงไปว่า จุดประสงค์ของการเรียนครั้งนี้เนี่ยเราต้องการจุดประสงค์จากอะไรนะคะ หมายถึงจุดประสงค์อันเนี้ยเราจะต้องไปสู่จุดมุ่งหมายอะไรบ้าง จะต้องทราบนะคะ อย่างเช่นคุณครูก็ให้ทำแบบฝึกหัด จุดประสงค์คือต้องการให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องของ pronoun อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ต้องรู้ว่าอ๋อแบบฝึกหัดนี้จะนำไปสู่เรื่องของการทำแบบฝึกหัด และการเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของ pronoun นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะอย่างที่ 5 ก็คือ build a study plan build a study plan ตัวนี้นะคะก็คือการจดปฏิทินว่าจะส่งงานเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะตามตารางเวลาของแต่ละห้องเรียนเนี่ยยังไง ส่งงานตอนไหนส่งงานเมื่อไหร่นี่ก็สำคัญนะคะ Ask for help when you need it แปลว่าให้ขอความช่วยเหลือค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณก็สามารถที่จะ ถาม professor หรือถามเพื่อนร่วมห้องที่อยู่ออนไลน์ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเนี่ยเราสามารถจะถามได้นะคะ ก็คือเขาบอกให้ ask for help when you need it นะคะ ต่อไปอย่างที่ 7 ค่ะ ก็คือ review revise แล้วก็ repeat นะคะ 3 ตัวนี้สำคัญนะคะ review revise แล้วก็ repeat แปลว่าต้องทบทวนนะคะ เนื้อหาที่ให้มา revise ก็คือเราจะต้องแก้ไขในสิ่งที่เราผิดทำแบบฝึกหัดผิด แล้วก็ repeat ก็คือทบทวนนั่นเองนะคะ ต่อไปอย่างที่ 8 ค่ะก็คือ take study break นะคะ take study break ตัวนี้แปลว่า เวลาเราเรียนแน่นอนค่ะ เราจะต้องมีความอ่อนล้านะคะ ตาเบลออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราจ้องคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตมากๆเนี่ย จะทำให้ตาเราเนี่ยเริ่มเบลอแล้วก็จะเริ่มปวดศีรษะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ค่ะว่าตอนนี้เราจะต้องเบรกแล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะเรียนต่อไปได้แล้วเพราะเริ่มปวดตานะคะ เพราะนั้นจะต้อง take study break ให้เป็นนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 9 ค่ะก็คือ question แปลว่าหากมีการเขาเรียกว่าอภิปรายกันหรือการประชุมออนไลน์นะคะ อย่างเช่นการทำงานกลุ่มในออนไลน์เนี่ยเราก็จะต้องทราบว่าอ๋อเขาจะมีการ discussion กันตอนไหน แล้วเราก็ต้องเข้าไปร่วมด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยทราบถึงความคืบหน้าของงานนั้นๆ อันนี้คือในกรณีที่คุณครูให้เป็นงานกลุ่มและให้ discussion กันนะคะ อย่างที่ 10 ค่ะก็คือ stay motivated นะคะ stay motivated นะคะ stay motivated ตัวนี้ก็คือให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมีการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะในการเรียนออนไลน์ ไม่ใช่ว่าพอจะเรียนออนไลน์แล้วก็รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ เราจะต้องรู้สึกว่าอุ๊ยจะเรียนออนไลน์แล้วเราจะต้องไป go for it ทำมันให้ได้นะคะ คือให้รู้สึกว่าตัวเองกระตือรือร้นตลอดเวลานะคะ ไม่ให้ตัวเองหมดไฟในการเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะ แล้วหวังว่า 10 ทิปตัวนี้นะคะจะทำให้น้องๆเนี่ยเรียนออนไลน์กันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับ Perfect English เราตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ p e r n a l y Mall ชั้น 2 อย่างเดียวแล้ว เรา go ออนไลน์ด้วยการสอนผ่าน Zoom นะคะ แล้วก็มี YouTube นะคะของ Perfect English ที่ลงเนื้อหาดีๆ ฟรีๆนะคะ ลงไปใน YouTube แทบทุกครั้งเลย แล้วก็มี Subscriber มากมายนะคะ หลายพันคนแล้ว ถ้ายังไงก็ขอฝาก Perfect English เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์และการเรียนตัวต่อตัว และการเรียนกลุ่มที่ p e r n a l y Mall นะคะ โอเคครูพิมพ์ขอฝาก 10 tips เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย.